ต้องเอาคลิปไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ คลิปนี้ก็ มา ค้นแกลบนะฮะที่ โรงสีบ้านซอรสีนะครับ อันนี้เราไม่ได้ตักเองนะรอบนี้นะเพราะว่า งานที่นะร้านหลวงปู่ก็นะมีหลายอย่างต้องทำนะเลยให้ทางโรงสีเขาตักให้เราเลยนะครับ จากปกติที่เราตักเองกระสอบละห้านะอันนี้ก็หกบาทนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครูบลอนนะครับให้ นะงบสนับสนุนมานะฮะเพื่อ นะที่นอนของบุญเหลือบุญรอดเนาะนะฮะคุณครูมองเห็นว่ามันเปียกมันเริ่มชื้นแฉะแล้วเนาะแกลบเราก็ นะครั้งล่าสุดก็โหน่าจะเกินเดือนแล้วที่เรามาเอานะครับ นะเดี๋ยวนะช่วยกันชมคลิปให้จบนะนะฮะไปถึงตอนที่เราขนแกลบลงนะฮะแล้วก็ครูบอลอนก็ยังจะมีน้ำใจนะมอบนะค่าน้ำค่าขนมให้กับนะ YouTube อีกนะ ขอบพระคุณคุณครูนะครับสำหรับ นะสิ่งดีๆที่มอบให้กับนะ พวกเราทุกคนทุกช่องด้วยนะครับ โอ้ปอเทืองทำไมสวยขนาดนี้คุณผู้ชมเต็มทุ่งเลย โอ้งดงามมากนะฮะ ป๊าดเหลืองอร่ามนะครับ มีหลายท่านก็บอกว่า เอ๊ะมันจะบานถึงงานองค์ปู่ไหมเนาะถึงครับผมนะยังมีอีก นะที่มันเพิ่งเริ่มแตกยอดแตก กิ่งใหม่นะ นะคือแต่ละต้นมันจะไม่ใช่มีแค่กิ่งเดียวตรงๆเนาะ นี่นะให้ดูตัวอย่างชัดๆเลยนี่นะครับ เขาก็แตกไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะแตกแขนงเป็นสามสี่นะครับคุณผู้ชมนะฮะ มันก็จะออกยอดไปเรื่อยๆออกดอกไปเรื่อยๆนะครับ เขาแถมกระสอบมาด้วยเลยเหรอ ต้องไปคืนเขาเหรอ อ๋อก็ต้องเอา
ต้องไปคืนเขา
กระสอบเราไปเปลี่ยนคืนกับเขา
พี่เสือก็บอกว่าใครสนับสนุน
อื ม
เสือบอกใครสนับสนุน
บอกไป
ผู้ใหญ่ใจดีคุณครูบัวลอนนะครับ ให้การสนับสนุนนะฮะ
ครูบัวลอน
ขอบพระคุณนะครับ
คุณครูบัวลอนสนับสนุนมาค่ะ มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหอันนี้ถุงใหญ่มาก
ตอนนี้มันรุ่นถุงใหญ่นะ
โอ้
มันจะมีถุงใหญ่กับถุงเล็ก
โอ้ โอ้ เราต้องลากเลยเดี๋ยวไปยก
ที่ค่อยออกเสียงเนี่ยแหละเพราะมันเป็นนี่แหละเอามันใหญ่
เออ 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 โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย แบกเลยเอามา
ไม่เห็นนักยกน้ำหนักเลยเวลาเขายกน้ำหนักอ่ะ เออ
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 มันจะไปไปมวยที่ไหน
เออ
มันหนักขนาดนั้นเลยเนาะ
ค่อยยกลูกๆใครสู้ค่อยไม่ได้
เออ
ให้คนตัวเล็กเอาอยู่
ไหนไอ้สองตัวมันอยู่ไหนเนี่ยมันรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปลาไทยบ้านเซเลยเมื่อกี้
ฮะไอ้สองตัวบุญเหลือบุญรอดน่ะรู้ไหมเนี่ยว่าเตรียมที่นอนใหม่มาให้ตั้งสิบกว่า
อุ้ย เออ
มามา
กระสอบ
เอาเสือไปเสือไป
อ่า มามีไม่กวาดไหม
อืม
เออ
อ้าวเอากล้องมา
เอา เอายืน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 
เออ นะขยับกล้องขยับกล้อง
ยืน เอาเราก็ประกาศผู้ใหญ่ใจดีไง เอายืนตรงแกลบนี่แหละ
ยืนตรงแกบแล้วยืนตรงรถ
ยืนตรงแกลบ
ไปจะไปยืนตรงขี้วัวก็ได้นะ
นี่ไง
อืม
เออ ผู้ใหญ่ใจดีมอบอะไรให้อีกแล้วเนาะผู้ใหญ่
ใส่นี้ไหมรองเท้า
ใจด
ใจดีนี่
มีข่าวดีอีกแล้ว
ี
เอาดี
บอก
มันไม่มีตัวเล็กมันไม่มีอันเล็ก
เห็นไหม เห็นไหม
เห็น
โอเค
เนี่ยเพื่อนเราหายไปไหนคนหนึ่งเนี่ย
อ้าว
ไปหาไข่เจียว
อ๋อ
ไปมายืน
อ่า
พงสุดาไป
ตรงนี้เลย
พ่อยา
หาไข่เจียว
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องไปดูไข่เจียวหน่อย
ไปบ้านลุงตาป้ายุพินนะฮะ
อ่า
เอาไปไปเดี๋ยวดูมุมกล้องให้
อยากทราบข่าวดีอยากทราบข่าวดี
มีข่าวดีมาบอก
นั่ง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 
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยสวยสวยสวย
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย relax relax แล้วเตะท่าด้วย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มานั่งตรงคอกวัวกัน
ครบแล้วบอ
ครบแล้ว
เอามีข่าวอะไรเนาะพูดเนาะ
ยิ้มยิ้มยิ้มรับข่าวดี
ยิ้ม
ไม่มี
ยิบไม่ได้เพราะว่าใส่แมส
อ๋อใส่
ก็คุณครูบอลอน
อืม
ค่ะ
อ่าผ่านค่าแกบมากับพี่เสือ
เออ
แล้วทีนี้ก็บอกว่าใครช่วยขนแกบลงจากรถให้ซื้อน้ำมาให้กิน
อ๋อ
เว้ ยเฮ้เฮ้
มันไม่มีน้ำ
เฮ้ ก็นั่นไง
ขนม
ขนม อุ้ยนี่นี่
ก็ ก็ถามแล้วก็ไม่มีใครบอก
นี่ไงรู้เลยว่าเราชอบกินอันนี้
ก็นี่ไง
อ่าให้เรา
ไอ้
น้ำ
เลือกเอาให้เราเลือกเอา
นี่ใคร
ก็นี่ไงน้ำเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
เสือเจ้า
น้ำผลไม้
ของหนูนี่น่ะ
เอาเลย
นี่ แล้วขนมด้วยใช่ไหมขนมด้วยใช่ไหม
กำลัง กำลัง
ก็คนละอันให้มันครบทุก
กำลังแอบจ้องชาวกล้วย
อ่า
คนนั่นแหละ ของหนูเขาบอกว่า
เอา
ก็ของหนูยังหยิบไปอีกแล้ว
ของหนู
ก็บอกไปสองรอบ
ก็บอกของ
เออ
แล้ว
หนูของหนู
เอา
ก็ให้
เอา
อันนี้นะ
มาเดินมานี่สิเดินมา
ขอบคุณ
ฮะ
ให้ครบทุกคนไหน
นี่สิ
เออ
เออเออ
อืม
ค่อยเอาวันเดียวเดียว
ค่อยเอาสองอัน
ก็ให้ครบทุกคน
เออ
เออพิเศษไปเลยแอน
ถ้าถ้าเหลือก็หยิบรอบสองไง
ไหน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 ดูสิ
เหรอ
ก็เรือเรือยาอาชิ
เออ
มีสตรอเบอรี่ไหมมีอะไรไหม
เรือไอ ไอมิวกับแอนไง
เออ
เออ
โอ้
นี่ตอนนี้เหลือกี่ชิ้นอ่ะนับสิหนึ่ง
ลิ้นจี่
อันนี้ของปุ๊ไม่ต้องนับหนึ่ง
อันนี้น้ำใบหม่อน
สองสามสี่ห้าเหลืออีกห้าชิ้นก็จะมี
อืม
มิวแอนยาชิ
มิว แอนย่าชิอ่า
จ่าเอ็ม
ก็จะเหลืออีกสองชิ้น
ไม่
จ่าเอ็ม
อันนี้ อันนี้เราแบ่งกัน
อันนี้ก็แบ่งกันนี่ขนมนี่มันเป็นตอนตอนโอเค
นี่นี่
เอออันนี้แบ่งกัน
นี่เราได้แล้วอันหนึ่งไง อันนั้นไม่ต้องให้เขาไป
อ่า
เรากินอันนี้
อืม
อะไรเขาไม่ได้ให้แอน
นี่ไงแบ่งกันอย่างนี้ ไม่เรามาแบ่งกัน เราไม่ต้องเอาคน
แบ่งกัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดียว
เดี๋ยวสิ
เอาเสือเสือ เสือ เอาเสือ
อ้าว
เออเอาก็นะก็เอาเอาอันนี้เออก็คนละอัน
แบ่งกันแบ่งกัน เออนั่นแหละอันนั้นไว้ให้เขา
พอแล้วพอแล้วค่อยไปพอแล้ว
อ่ะทีนี้เราก็ให้อย่างนี้
ก็ครบ
ขอบ
ไม่ได้
เออ
คุณค่ะ
ล่ะ ครบแล้วบ่
ได้แล้วได้แล้ว
เออค่ะ
ไม่กินตรงนี้เลยกินตรงนี้เลย
คนคนละสองชิ้น
อืมนี่ไงสอง
อ่า
อืม
ชิ้นแล้ว
เอาขอบขอบ
นี่ไง เอฟซีนี่ไง
ขอบคุณคุณครูโบราณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ค่ะ คั
บ
ะคุณบัว
รูบัวลอน
ครูโบราณ
คุณบัวบอน
เหมือนนักเรียน
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
จะมากินให้ถึงแปดนาทีเลยบ่
อยู่ดีมี
อืม
เออ
แหงเด้อค่ะ
มีออเดอร์เหรียญโปรยทานเข้าวันละห้าร้อยเหรียญ
โอ้
จะทำยังไงทันเนี่ย
สาธ
สาธุ
ุ
แล้วค่อยจะกินอันไหน
แล้วครูจะทำยังไงทันอ่ะเข้าวันละห้าร้อยเหรียญเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่เรากินให้ครูเห็นเลยครูจะได้ชื่นใจ
รวม อันนี้อร่อยนะเนี่ย
อร่อย อร่อย
ไอ้นี่ไอ้
อืม
อืม
นี่
อืมปะฮะ
ลิ้นจี่อร่อยมาก
น้ำผลไม้